สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ราศีกันย์ลัคนากันย์ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม หกสิบแปด นะคะ เป็นสถานการณ์รักนะคะที่คุณกำลังเจอ หรือกำลังจะเจอนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ตัวตนของคุณนะคะ ราศีกันย์ The Hangman นะ ตัวของคนของคุณ Two of Swords พลังงานความสัมพันธ์นะคะที่เกิดขึ้นหรือที่เป็นอยู่ขณะนี้นะ Seven of Wands แนวโน้มความสัมพันธ์นะ The Magician คุณนะนะคะ ไปเจอใครบางคนที่ ทำให้ความสัมพันธ์นะนะคะ ไม่สามารถขยับ พัฒนาไปในอนาคตได้ ไปเจอคนแบบไม่เปิดใจหรือ อาจจะมี ข้อห้าม นะคะ ข้อห้ามบางประการนะคะในความสัมพันธ์ ข้อห้ามในที่นี้อาจจะหมายถึง เอ่อมันไม่ถูกต้อง นะต่อ กฎหมายกฎระเบียบของสังคม กฎระเบียบของศาสนาประเพณีอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะ ตัวตนของคุณนะนะคะ ตอนนี้นะเหมือน จะบอกว่าติดหรือยึดหรือรอคอยกับใครบางคนอยู่นะคะ เหมือนว่า คุยกับคนเนี้ยนะคะรู้สึกถึงคนเนี้ยรู้สึกเหมือนเครียดกุ้มกังวล แต่มันก็ไปไหนไม่ได้สักทีเหมือนลักษณะคนที่พายเรือในอ่างนะคะ คนที่มีแรงดึงดูดถึงเรามาก เรารู้สึกว่าเรานึกถึงสิ่งเนี้ยนะคะ มันทำให้เรารู้สึก ร้อนรนกระวนกระวายใจ และเราก็ทบทวนสิ่งนี้ เราก็อยากจะหยุดไอ้สิ่งที่เราร้อนรนกระวนกระวายใจนี่แหละ นะคะคนที่เราอยากจะได้มากๆ แต่มันเอาไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ คิดวนนะคะ เหมือนเรา เปิดความรู้สึกของเรามา เราคิดเยอะคิดมากปุ๊บ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ มันคิดเยอะมันไม่ดีว่ะ มันไปไม่ได้ เรารู้อยู่แล้วในคำตอบ เราก็พยายามจะปิดมัน นะปิดความร้อนรุ่มร้อนรนความคิดนะคะความคิดถึงคนนี้นะคะอะไรก็แล้วแต่ นะเอามาคิดอีกแล้วก็วนเวียนวนเวียนเนี่ยนะคะ บางคนนะ หมายถึงว่าคุณเจอใครบางคนเนี่ยในตัวตนของคุณน่ะ ทำให้คุณน่ะนึกไปถึงเรื่องเก่าๆที่มันเคยเจ็บปวดเสียใจแล้วมันไม่ทำให้คุณน่ะ ก้าวออกไปคบใครบางคนนะคือเปิดความสัมพันธ์ใหม่อ่ะนะ ความเจ็บปวดเสียใจครั้งเก่ามันถาโถมเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ด้วยมันย้อนมาแบบบวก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 นะคะ มันก็เลยทำให้เรามันเหมือนแบบมันมาเผาผลาญใจตัวเรานะคะว่าเอ๊ะทำไมสิ่งเนี้ยมันยังไม่ได้จบไปจากเราเราเจอ เราเจออะไรคล้ายเดิมอีกแล้วแต่แค่เปลี่ยนคน นะพอเรามาเจอคนเนี้ยเราจะเปิดใจ นะเราอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้มันขยับไปได้นะคะแต่ความสัมพันธ์มันก็ไปไม่ได้มันคล้ายรูปแบบเดิมเลยนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันเป็นพลังงานที่แบบ กุ้มใจเครียดกังวลปวดหัวเฝ้ารอคอยไม่สามารถ move on ไปได้อะไรสิ่งนี้หมอเห็นพลังงานแบบนั้นนะคะเพื่อนๆพิจารณานะคะ บางคนหมายถึงว่าคนเก่าเนี่ยมันจบจากเราไปนานแล้วแต่เราเอามาคิดนะคะเปรียบเทียบกับคนที่เรารู้สึกคนใหม่คนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็เลยโยงอยู่ตรงนี้แหละความสัมพันธ์ไม่ได้ไปไหนเลย คนของคุณนะคะคุณไปเจอใครบางคนที่น่าจะไม่พร้อมมองอนาคตไปข้างหน้ากับคุณ หมอว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกก็ได้นะคะ หรือในลักษณะไม่เปิดใจก็ได้ หรือเราเป็นตัวเลือกทางเลือกได้หรือเราเป็นบุคคลที่สองของเขาได้ด้วยเช่นกัน นะคะมีระยะทางที่อยู่ไกลด้วย คนนี้มีความลังเลใจทำให้คุณสับสน นะคุณเอาคนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์นะ คุณสับสนในชีวิตเยอะเลยนะคะเพื่อนๆถ้าตัวเขานะ ผ่านประสบการณ์ความสัมพันธ์มาที่คุณรู้แน่นอนนะว่า background เบื้องหลังเขาอะ โอเคเขาโสดหรือเขาไม่ใดๆก็ตามแต่แต่คนนี้ไม่พร้อมเปิดใจนะคะ เขากลัวและเขาก็กังวลเขาสับสนนะคะเขารู้สึกว่ากลัวว่าในอนาคตจะไม่ได้รับความรัก นะความรักความดูแลความเอาใจใส่แล้วก็คิดว่าตัวเองจะเหมาะสมที่จะเป็นคนรักได้ไหมอะไรสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะ แต่บางคนอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่เราเป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะ เขาก็ยังลังเลสับสนไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ในความสัมพันธ์นะไพ่เจ็ดไม้นะ จริงๆหมอว่านะคนนี้อาจจะมีคนนะเข้าหาเขาเยอะพยายามทำคะแนนก็ได้หรือคนคนนี้มีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีมีแรงดึงดูดใจต่อเพศตรงข้ามนะคะคนอื่นก็ทำไมคะเสนอเสนอผลงานของคนอื่นนะนะคนอื่นๆที่นะมาทำความรู้จักเขามาอยากได้เขานะคะ แต่บางทีตัวคุณเองอ่ะไม่จำเป็นจะต้อง ไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปแย่งชิงหรอกแต่คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณจะต้องสู้กับใครวะเนี่ยนะฉันตัวฉันเองเนี่ยดีที่สุดไหมดีพอหรือยัง perfect พอหรือยังรูปร่างหน้าตาเอ่อหรือว่านะคะ ไลฟ์สไตล์การศึกษาของฉันฐานะของฉันนี่เออดีมากพอที่เขาจะเลือกฉันไหมอะไรสิ่งนี้นะคุณก็คิดสิ่งนี้นะ แต่จริงๆอ่ะคุณอ่ะก็เป็นคนที่นะราศีกันย์ลัคนากันย์จะเป็นคนที่สวยนะคะงดงามจิตใจดีแล้วก็มีความละเอียดนะคะมีความละเอียดคิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลนะคะแล้วก็มีความร่ำรวยนะหน้าตาดีนะคะกว่าทุกๆราศีนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเป็นคนที่รูปร่างที่สวยนะคะ ในความเป็นผู้หญิงของคุณนะคะจะจะมีเสน่ห์อะไรนะคะ แต่ทีนี้คุณบอกว่า บางทีคุณอะพยายามในความสัมพันธ์นี้แหละ ฉันเหนื่อยเหลือเกินเมื่อไรเขาจะรับเลือกฉันเป็นตัวจริงสักทีฉันจะต้องไปสู้กับใครไปสู้กับใครหลายๆคนที่เข้ามาทำความรู้จักเธอที่อยากจะเอาเธอ หรือฉันจะต้องไปสู้กับเธอด้วยพยายามว่าให้เธอเปิดใจให้เธอเอาฉันสักทีให้เธอเรียกฉันเธออะไรสิ่งนี้นะคุณบอกคุณรู้สึกเหมือนเหนื่อยนะเหมือนพยายามโทรหาพยายาม น้อยเนื้อต่ำใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะพยายามจะไม่พูดไม่บอกไม่บอกเขาว่าฉันไม่ไหวแล้วนะฉันเหนื่อยฉันไม่อยากจะรอฉันปวดหัวเหลือเกินกับเรื่องของเธอบางคน คนคนนี้นะคะมาเอาคุณเป็นที่พึ่งพึ่งพิงพึ่งพาทางใจทางอารมณ์นะคะทางอะไรก็แล้วแต่นะให้คุณดูนะคะคุณพยายามนะช่วยเขาอะเต็มที่เลยนะคะไม่ว่าความสับสนของเขาความไม่รู้สิ่งนู้นสิ่งนี้หรืออะไรแล้วแต่หรือแม้แต่กระทั่งเขาเหงา เขาอยากจะคุยกับคุณคุณก็โอเคพยายามจะคุยกับเขาบางครั้งคุณก็อยากจะใช้ ชีวิตของตัวเองหรืออยากจะอยู่ในมุมสุขสงบของคุณคุณก็พยายามจะคุยหรือติดต่อสื่อสารกับเขาเพื่อให้เขาสบายใจโดยบางครั้งคุณก็เบื่อคุณก็รำคาญอะไรสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ด้วยนะคะ บางคนคนนี้ มามาหายหายนะคะเท่าที่เขาต้องการในชีวิตคุณถ้าเขาต้องการคุณเขาจะมาแต่ถ้าเขา ใช้ชีวิตของตัวเขาเองได้เขามีความสุขดีเขา happy ดีนะคะเขาไม่เขาไม่ได้ถึงคุณเขาไม่เขาไม่อยากหาคุณอะไรสิ่งนี้นะแต่เวลาที่เขา นะต้องการใครสักคนหนึ่งนะคุณก็น่าจะอยู่ในนั้นอะไรนะว่าโอเค นะคุณอยู่ตรงนี้คุณ standby อยู่ตรงนี้ทำไมหมอถึงต้องพูดคำว่า standby อยู่ตรงนี้ตัวคุณเป็น Hanged Man เห็นไหมคะไม่ได้ไปไหนนะ สมมุติว่าคนนี้หายจากคุณไปอันนี้หมอจะยกตัวอย่างอันนี้ได้เห็นภาพง่ายๆ คนนี้หายจากคุณไปหรือไม่ได้คุยกับคุณเลยนานมากนะคะ คุณก็ยังรอคนนี้อยู่ สมมุติคนนี้เรียนจบมหาลัยเดียวกันรู้จักกันมาสี่ปีพอเขาเรียนจบไปเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาคุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณนะ นะไม่ว่าคนนี้ไปทำงานที่ไหนหรืออะไรแล้วแต่เมื่อใดที่เขาทักมาหรืออยากจะคุยกับคุณคุณก็ยอมคุณก็คุยนะคะ บางครั้งในขณะที่คนนี้เคยไปมีแฟนแล้วไปมีแฟนเลยนะคะแล้วก็มาเล่าให้คุณฟังตอนที่มีแฟนมีความสุขดีเขาอาจจะไม่ได้เล่าก็ได้นะเขายังไม่กลับมา แต่พอเขามีปัญหากับแฟนเขากลับมาหาคุณเว้ยอ่ะ คุณอยู่ในพื้นที่นะคนที่ให้ความอบอุ่นปลอดภัยกับเขา เหมือนเป็นจะบอกว่า friend zone ไหมเออน่าจะใช่แหละนะแบบเรารู้จักเขานานแล้ว หรือนะถ้าเขามีเรื่องอะไรทุกข์ร้อนใจแม้กระทั่งคนของเขาทะเลาะกับเขาเขาก็บอกคุณนะคะบอกคุณทุกอย่างเลยว่าทะเลาะกับแฟนมาเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้แฟนเขาไม่เข้าใจนะ พอเขารู้สึกว่าโอเคพอแล้วระบายใจระบายอะไรพอแล้วเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาเวลาถ้าเขาดีกับแฟนเขาก็ไปหรือบางครั้งบางขณะเขาอาจจะเลิกกับแฟนคนนี้ไปแล้วนะคะเออเลิกกับแฟนคนนี้ไปแล้ว นะสมมติถ้าเขายังไม่ได้เหงาก็ยังไม่ได้โทรหาคุณนะเวลาเขาเหงาเขาก็โทรหรือก็ไลน์หาคุณแต่ไม่ได้เคยคิดหรือสนใจที่ฉันมามองว่าทำไมแกไม่จีบฉันบ้างวะฉันอยู่ตรงเนี้ยรอแกตั้งนานแล้วทำไมแกไม่เอาฉันเป็นแฟนนะคะ เนี่ยสิ่งเนี้ยอาจจะเป็นแบบเนี้ยหมอไม่รู้นะว่า แต่ละคนราศีกันและลัคนากันหมอเห็นถึงพลังงานของความนานนานและยาวนานหมอถึงยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะมันเหมือนภาพที่เข้ามาในหัวหมอแจนนะว่ามันเป็นสิ่งเนี้ยที่หมอยกตัวอย่างนะคะแต่บางคนนะคำว่านานของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันอันนี้หมอยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะคะบางคนก็หมายถึงว่าเราอะรอคนนี้แหละนะคะ สมมุติเราถูกใจคนนี้มากๆเลยแต่คนนี้เขามีแฟนเขาแต่งงานแต่เราก็ไม่สามารถถูกใจคนอื่นได้เราก็รอไปเถอะบางทีเราก็คุยเขาเหมือนเพื่อนเหมือนคนร่วมงานนะคะเป็นที่ปรึกษาคุยกัน นะเอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะเลิกกับแฟนวะอะไรสิ่งเนี้ยบางคนก็อาจจะมีมุมเล็กๆที่คิดสิ่งนี้บางคนก็อาจจะไม่คิดก็ได้โอ๊ยหมอแจน หนูไม่มีจิตใจชั่วร้ายแบบนั้นหรอกที่คิดแบบนี้นะคะโอเคเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ยังไม่เจอใครถูกใจอะแต่เราเจอคนถูกใจคนเนี้ยความรู้สึกที่เราชอบคนเนี้ยบางครั้งเราไม่ได้บอกเขาด้วยเราก็แอบซ่อนไว้เหมือนกับสิ่งที่หมอยกตัวอย่างมาตะกี้ไอ้เพื่อนเราสี่ปีเนี่ยเพื่อนเราแม่งไม่รู้เลยว่าเราชอบมันแต่มันไปมีคนอื่นแล้วเลิกคนอื่นแล้วหรือมีแฟนมาหลายคนแล้วก็มาบอกมาคุยกับเราตลอดมันไม่คิดที่จะเอาเราเป็นแฟนบ้างเลยเหรอวะนะเราพยายามดีกับมันทุกอย่างนะคะเราเป็นพื้นที่ safe zone ให้มันตลอดเลยมันไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเลยนะคะ ถ้าใครกำลังเป็นสิ่งนี้อยู่หมอกำลังรู้สึกเหมือนว่า เอ่อความจงรักภักดีของคุณเนี่ยจะต้องใช้ให้ถูกทางนะคะการรอคอยใครสักคนเราจะต้องมี limit นะคะเพื่อนๆนะ หมอเห็นถึง <laughs> The Magician เนี่ยนะขยายได้หนึ่งถ้วยเจ็ดดาบแล้วก็สิบเหรียญเนี่ยนะคะหมอถึงอธิบายว่าบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องไปช่วยเคลียร์ปัญหาสำหรับคนที่เรารักหรือเราสนใจแล้วเขามีปัญหากับแฟนของเขานะคะหรือ คุณอาจจะบอกว่าอ้าวหมอก็ฉันคุยกับเขาแบบเพื่อนน่ะฉันรู้จักเขามาก่อนถึงเขาจะมีเมียไปก็ช่างเขาสิเออโอเคเราเข้าใจเราเข้าใจถ้าคุณกำลังจะอธิบายสิ่งนั้นนะคะก็นะคะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ